หน้ามันเป็นเงา
หน้าเป็นเงาไว้เงา
เงา
เนี่ยตรงนี้ดีแล้วเมื่อกี้ที่พี่เนี่ยแหละตรงหน้ารถเนี่ยแหละ
รถดำรถดำ
รถดำเนี่ย
รถดำชุดดำ
รถแกไปเลยเนี่ย
เออมุมได้ เอาท่าแบบถ่ายแบบแบบเมื่อกี้
แต่งเต็มเกิน ร้อนเลย
ถอดออกดิตัวในสวยปะ
ไม่สวย
ถอดสองตัวเลยไง
วันนี้ใส่กี่ตัว
กินยาที่ไหน
ใส่กี่ตัว
ไปเซ็นทรัลเวิลด์ต่อ
สาม
พี่โทษนะคะ
ตัวนี้มันเป็นตัวเดียวกัน
รู้แล้ว บอกแล้ว
อะไร
ครับ
ตายวันนี้เลยจ้ะ ถอดกับใส่ไหนเท่อะ
ยังไงก็ได้
ถอดดีกว่า
ลองถอดเออเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนถอดบ้างไหนลองถอดลอง
ถอดก่อน
เอาสองแบบสองแบบ
ทำตาโตหน่อยดิ เออเนี่ย เออเนี่ย
แตกโค
เดี๋ยวเอาไปกันละ
ร้อน นั่งเพิ่งออกจากห้องแอร์เมื่อกี้
เออท่านั้นแหละไปเดินหน้าหน่อยเออ ไม่ต้องเซ็กซี่ก็ได้แก
ห้ามดู
ออกมาหน่อยได้ป่ะ มันถ่ายแล้วติดรถเออมัน
บังไหมคะ ไม่บัง
หมุนรอบทิศเลย
ใส่บ้างนะ
เอาใส่บ้าง
อะไรของแกเออ
ปืน
ยิงเลยเด็กครับพี่ยิงปืนเลยเด็กยิงปืนเลย
แปลงละนี่ก็แปลงร่างอีก
ปล่อยแสง
ทันเลยว่าเมื่อกี้เนี่ย
ต้องที่ประธาน
เออกล้องที่วันนี้มันรัวเป็นร้อยอ่ะ บายวันนี้ไม่ส่งจุ๊บให้พี่พีชเลยค่าจุ๊บอ่ะ เอาเร็ว
ได้ยัง
กล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วยส่งจุ๊บมา
มีชักปืนดิ
มาช้าๆนะชักไว้ช้า
เอ็กโซเหรอคะ
ชักยัง
เหมือนนะ
หน้าเข้มๆดิเดี๋ยว
แคสบทนี้เหรอเมื่อวาน
มา เมื่อวานบทอึ
ไว้ทำอะไร
จริงเหรอ
ถนัดเลยใช่ปะ
เดทครั้งแรก
อืม
อยู่บนรถ
เออ
แล้วแบบพาไปร้านอาหาร
เออ
แล้วรถโคตรติดเลย
เออ
หนีขึ้นทางด่วนก็ยังติดอยู่
เออ
แล้วระหว่างนั้นปวดอึ
แล้วทำไง
แล้วทำไง
แล้วให้ทำไงนั่นแหละ
เออ
ให้อิมโพไว้เอาไง
เออ
แล้วทำไงแล้วไปทำไงอ่ะ
ก็ทำเป็นปวดขี้อะไรอย่างนี้
ตอนแรกยังอื้ออยู่เลยเนาะ
แต่ก็บอกผู้หญิงว่าแบบ
เน้นคำว่า
ประมาณว่าแบบ อ๋อไม่มีเสียงอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ เหมือนว่าเราตดอะไรอย่างนี้
แล้วเขาประกาศผลเมื่อไหร่อ่ะเขาแจ้งเมื่อไหร่
ไม่รู้
น้องถอดแว่นมากกว่า
อะไรนะ
ถอดแว่นไหม อ๋อถอดแว่นรูปนึง เงยหน้าหน่อยลูกนะ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดี
200 ลูกยังไม่พอเลย
ถ่ายแล้วที่
เมมเต็มเลย
ไปถ่าย
มันเล็ก
เออมัน
อ๋อ
เล็กมาก
โอ้ยใบ
ไม่ถอดแล้วไม่
ดูนะมันดูเท่ดีอ่ะ
มันดู มาดแมนอ่ะ
เออดูมาดแมนมีกล้าม
แล้วใส่แว่นอ่ะ
เหรอ
เออเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ไม่ว่ามันเล็กนะ
ดึงแขนเสื้อลงมานิด
ก็ไว้เป็นแผง
เราเอาพาดไหลไว้
พับเด็กพับแขนเสื้อหน่อยมันดูเท่หน่อยมัน
เออ
ป้ายแดงเขาเดี๋ยวไอ้ที่ไปขูด
หนึ่ง
มันดูไม่ต้องเยอะมาก
ป้ายแดง
เล็กไงเห็นไหมเล็ก
ดึงแขนเสื้อลงมานิดนึงเนี่ยแขนเสื้อ
ไม่ก็เอาเสื้อดำพาดไหลก็ได้
ลืม
เออเอาเสื้อดำพาดไหล่อ่ะพาด
พาดไหลพาดไว้ไหล
อ๋อ
พาดดีๆนะพาดสวย
ทำเป็นไหม
อ่านไงวะ
พาดแบบ
ๆอ่ะสะบัด
โอ้โหภาพคุณพี่ไทยกันจริง
โอ้ย
เนี่ย
ๆเออ
เออ
เนี่ย
เออนะนิ่ง
เออ
เอาหมวกเก็บเข้าไปไม่เห็นจากเงา เอาหมวกทับเข้าไปข้างในเอาฮูดเข้าไปข้างในเออแล้วจับข้างนอก
เอาฮูด
เอออย่างนั้นแหละ
อ่ะ
อะไรโทรกราฟสวัสดีครับ เสื้อมันเล็กเห็นไหม
เอาแมวพุงหน่อย
ไม่รู้อ่ะ
ใครคนถ่ายแล้วคน
ไม่ได้อยู่แล้ว
ที่เหรอ
ได้ไหมอ่ะ